ตอนนี้นะครับก็มีการแจ้งเหตุด่วนนะครับว่า เขาพบงูจงอางไม่รู้ใช่หรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ก็เรากำลังจะรีบไป
แล้วเขาก็ไม่รอด้วยนะ อ๋อนี่
อ่านเขาเขาว่าเขาว่ามันอยู่ในนี้ใช่ไหม มันมันจะหายากอ่ะเพราะมันเป็น
ยกขึ้นได้ไหมยกไหวไหม
ฮะ
โอ้
ขึ้นปีนขึ้นได้ปีนขึ้นไปเลยน่าน่าจะไหวเออ
โห
เนี่ยอยู่ข้างใต้เหรอพี่ อยู่นี่
ค่อยๆระวังนะระวัง ระวังเลยนะ
ครับครับ
ดูจังหวะตัวเองถอยด้วยนะ
ดูด้วยนะระวังนะ
ถ้ามันพุ่งสวนน่ะ
กลัวมันจะหันสวนไปอ่ะ
ออกไหม
ติดไม้ครับพี่
ต้องยกว่ะ
กลัวมันจะพุ่งพรวดไปเลย ปล่อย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 
ดูนะดูนะดูด้วยดูด้วยดูด้วย คือตอนนี้นะฮะก็ รับแจ้งเหตุงูเข้าบ้านครับ เป็นงูขนาดใหญ่แล้วตอนนี้เรามาถึงพื้นที่เราก็รู้แล้วว่ามันคืองูจงอางฮะ อันนี้เราก็จะใช้เชือกในการช่วยนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรายกขึ้นมามันจะสวนหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวนะ
คอยดูนะ
ไหวไหม
ออกไหม
เดี๋ยวนะ
ออกยังเจอยังเห็นยัง
เดี๋ยวเราจะละยกทางไว้หาหางัดอะไรไว้ได้ไหมงัดงัดอะไรไว้ได้ไหม
พี่พี่ดึงพี่ดึงได้ดึงไว้เอาเอา
ดึงได้นะ เดี๋ยวนะ
เอามันไม่มีอะไรจะงัดเลยดิดึงดึงไว้อย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมจะใช้ไม้ แน่นอนครับตัวนี้ เป็น ราชาแห่งงูนะฮะหรือว่างูจงอางนะ แต่ว่าสี ค่อนข้างอ่อนนะฮะ ชัดเจน
เอานี่หัวแล้วไม่ใช่หางเหรอ
เย็น ระวังเดี๋ยวมันจะไปทางนู้นเนาะ โอเค
ลากไปลากไป
มาทางนี้เลยมาทางนี้เลยมาทางนี้เลย
ลากลากออกเดี๋ยวจะปล่อยไม้หนัก
ใจเย็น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 โอเค
ระวังระวังระวัง ลากไปให้ให้ห่างกองไม้หน่อยให้ห่างกองไม้หน่อยเดี๋ยวมันเข้าอีก อ่ะลากไปให้ห่างกองไม้หน่อย
ใจเย็นใจเย็น อ่าอ่านถอยไปอีกเดี๋ยวพี่จะปล่อยนะดูพฤติกรรมเขาดูหน่อยนะ ผมจะปล่อยนะครับ นี่ครับคืออารมณ์หงุดหงิดนะฮะ ตามเลยงูก็จะเลื้อยตามครับ แล้วก็จะกินไป อ่ะพี่ดึงดูดนิดนึง โอเค เห็นไหม โอเคครับผมตอนนี้เขาก็ อยู่ในอารมณ์ที่ยังไม่ยอมแพ้นะครับ ก็จะเป็นงูจงอางที่ตัวไม่ใหญ่มากนะฮะเดี๋ยวขอดูเกล็ดใต้หางหน่อยกี่กี่ชิ้นนับอันลองนับดู กี่ชิ้นลองนับดูดิ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เกล็ดครับ
เกล็ดเดียวนะครับสิบห้าเกล็ดนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงหางของงูจงอางเนี่ยมันจะมีเกล็ดที่เป็นเกล็ดเดี่ยวก็คือเป็นเกล็ดชิ้นเดียวนะครับที่เป็นเกล็ดตรงช่วงหางนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่านับเลยไปเนี่ยมันจะเป็นเกล็ดแบบซิกแซกนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนะ อ่าอ่านจับไว้ จับให้พี่ พี่ช่วยตักจับกลางตัวหน่อยช่วยจับกลางตัวหน่อยให้อ่านจับหางหรือพี่จับหางให้ก็ได้ เกล็ดหางนะครับก็จะเป็นเกล็ดที่เราจะนับตั้งแต่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดคุณเห็นตรงนี้เนี่ยตรงนี้จะเป็นเกล็ดท้องนะครับและตรงนี้จะเป็นรูทวารนะครับรูทวารตรงนี้ก็จะเป็นรูทวารร่วมครับก็คือว่าจะขับถ่ายนะครับทั้งอุจจาระปัสสาวะนะครับแล้วก็เป็นจุดที่เขาใช้ออกไข่ นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ช่วงบริเวณของอวัยวะเพศนะครับที่เอาไว้ใช้สืบพันธุ์ นะครับเกล็ดหางนะครับเราก็จะนับจากตรงนี้นะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าตรงนี้ก็จะเป็นเกล็ดเดี่ยวสิบห้า สิบห้าชิ้นนะครับ พอเลยไปเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะเป็นเกล็ดที่เขาเรียกว่าเกล็ดซิกแซก นะครับก็คือว่าจะเป็นเกล็ดคู่นั่นเองฮะ วิธีการจำแนกเพศงูจงอางนะครับย้ำว่าเฉพาะงูจงอางนะครับเราก็จะใช้วิธีนี้ในการที่จะสันนิษฐานนะครับในการคาดคะเนว่านี่คือเพศอะไร คือถ้าเกิดว่าเป็นจงอางนะครับของทุกภาคนะครับยกเว้นภาคใต้นะครับ เกล็ดตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่ามีเลยสิบเกล็ดเป็นต้นไปเนี่ย เราก็จะสันนิษฐานว่างูตัวนี้นะครับเป็นเพศผู้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเกล็ดมีแค่ สี่ห้า ชิ้นนะครับรู้ไม่ถึงสิบเนี่ยก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพศเมีย ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีนะครับในการที่เราจะจำแนกเพศนะครับแบบคร่าวๆนะครับซึ่งถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมต้องตอบว่าไม่นะครับเพราะว่าก็จะมีช่วงที่มัน เขาเรียกว่ามีช่วง ที่มันคาบเกี่ยวกันอยู่ระหว่างเพศผู้เพศเมีย ดังนั้นนะครับก็จะเป็นแค่ปัจจัยในการที่เราจะพิจารณาเท่านั้นเอง โอเคครับเราลองมาดูลำตัวครับว่าตัวนี้สีสันเป็นยังไง คือถ้าเกิดว่าสังเกตนะครับเจ้างูจงอางตัวนี้เนี่ย ก็จะมีสีที่อ่อนนะครับ คือช่วงช่วงบนลำตัวนะครับก็จะเป็นสีที่อ่อนนะฮะออกสีเขียวๆด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าพอเลยช่วง กลางลำตัวลงไป จะเห็นว่ามันจะเริ่มมีความเข้มของสีนะครับ พอไล่ไปถึงหางนะครับก็จะเป็นสีเข้มจนดำไปเลยเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับพอเห็นลักษณะแบบนี้ผมก็นึกถึงงูลูกผสมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเคยจับงูคล้ายๆกับแบบนี้มาได้แล้วแต่สีอ่อนกว่านี้นะครับก็มันจะเป็นงูที่ สี ออกจะขาวเลยนะครับแล้วก็ช่วงหางก็จะมีความเข้ม นะครับ เราจะมีความเชื่อนะครับตั้งแต่โบราณแล้วนะครับว่า งูเนี่ยมันสามารถผสมข้ามสายพันธุ์ได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่าพิษมันอันตรายมากก็จะมีความเชื่อว่างูจงอางผสมกับงูสิงบ้างงูเห่าผสมกับงูสิงบ้างนะครับจนกลายเป็นงูลูกผสมแล้วก็ต้องระมัดระวัง แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยการผสมข้ามสายพันธุ์เป็นเรื่องที่ยากมากๆครับ ถามว่าทำไม คือจริงๆนะครับธรรมชาติเนี่ยเขาจะรักษาพันธุกรรมนะครับที่มั่นคงเอาไว้ นั่นหมายความว่าการที่งูชนิดหนึ่งจะผสมกับงูชนิดหนึ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยาก สาเหตุก็เพราะหนึ่งนะครับฤดูการผสมพันธุ์บางครั้งเขาก็ไม่ตรงกันนะครับ สองพฤติกรรมการเกี้ยวพาราสีนะครับหรือว่า อาจจะเป็นเรื่องราวของฟีโรโมนนะครับที่จะดึงดูดการผสมพันธุ์เนี่ยอาจจะไม่คล้ายคลึงกัน อย่างไรก็ตามนะครับมันก็ได้มีความผิดเพี้ยนมาอยู่บ้างนะครับเช่นเคยมีกรณีของงูเห่านะครับที่ไปผสมพันธุ์กับงูสิง แต่สุดท้ายนะครับมันจะไม่เกิดลูกนะครับสาเหตุก็เพราะหนึ่งนะครับอขอดูจนช่วงหางหน่อย งูแต่ละชนิดนะครับมันจะมี อวัยวะสืบพันธุ์ที่มีความแตกต่างกันถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆก็เหมือนแม่กุญแจนะครับกับลูกกุญแจนะครับคนละยี่ห้อ คือถ้าเกิดว่าเป็นยี่ห้อเดียวกันเนี่ยแน่นอนถ้าเกิดว่าเอาลูกไปไขนะครับมันจะสามารถปลดล็อกแม่กุญแจได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนละยี่ห้อแน่นอนมันปลดล็อกไม่ได้เหมือนกันครับ อวัยวะสืบพันธุ์ของงูจงอางหรือว่างูชนิดอื่นเนาะเพศผู้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันมันจะมีรูปทรงที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยการที่จะสอดใส่นะครับเข้าสู่อวัยวะสืบพันธุ์ของเพศเมียเนี่ยของงูต่างชนิดกันก็จะเป็นไปได้ยากครับ หรือต่อให้ สอดใส่ไปได้แต่การที่จะเกิดการปฏิสนธินะครับจนทำให้เกิดไข่ที่มีเชื้อเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้ยาก ยกเว้นงูที่ผสมพันธุ์กันเนี่ยมันอาจจะมีความใกล้ชิดกันมากเช่นอยู่ในจีนัสเดียวกันเช่นงูเหลือมงูหลาม ในธรรมชาติจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากนะครับแต่ ถ้าเกิดว่าในที่เลี้ยงเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจนงูสามารถผสมพันธุ์กันได้ แต่กว่าลูกจะออกมานะครับมันก็จะต้องผ่านนะครับหลายๆขั้นตอนนะครับหลายๆครั้งนะครับลูกออกมาอาจจะเป็นหมันไข่อาจจะเป็นไข่ที่ไม่มีเชื้อนะครับหรือ ผสมพันธุ์ออกมาแล้วนะครับอาจจะพิการจนเสียชีวิตไปนั่นคือการเลือกสรรการคัดเลือกของธรรมชาตินั่นเอง ดังนั้นการปนเปื้อนของพันธุกรรมหรือว่างูลูกผสมใหม่ๆเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมากครับ เห็นไหมครับพอผสมกันไปต่อให้ ปฏิสนธิได้มีลูกได้แต่ลูกก็จะเป็นหมันครับนอกจากต้องมีการพัฒนาสายพันธุ์กันอีกหลายต่อหลายรุ่นเลยทีเดียว ตรงนี้นะครับก็จะเป็นความรู้นะครับและอยากให้คุณเข้าใจว่างูลูกผสมนะครับเกิดขึ้นได้ยากมากๆครับผม โอเคครับผมอ่ะ เดี๋ยวหาอะไรมาใส่ดีกว่านะครับ ก็ ฝากนะครับระมัดระวังนะครับคือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่
ไปนะ ไปหาฮะ
งูออกเยอะนะครับงูจงอางออกเยอะถ้าเกิดว่ามันเข้าบ้านคุณนะครับก็แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับหรือเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญในการจับนะครับมาจับจะดีกว่านะครับเพราะเจ้าตัวนี้นะครับแน่นอนพิษออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทเป็นหลักแล้วก็อันตรายมากๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าไปยุ่งกับมันมันก็จะไม่ยุ่งกับคุณครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณเดินเข้าหามันสิ่งที่มันจะทำก็คือพยายามที่หลบหนีนั่นเองครับ อ่ะโอเคครับผม เราก็อธิบายกันมาพอสมควร อ่ะพีทก็หาถุงมาให้เรานะ มา เดี๋ยวลองอ่ะ โอเค มันกระบวนการที่จะเปลี่ยนมือก็ต้องระมัดระวังนะฮะ เพราะว่าอาจจะพลาดได้ผมจะกดหัวมือลงพื้นนะ แล้วก็จะเปลี่ยนมือตรงนี้แล้วตัวนี้ก็สู้นะครับ แล้วก็พลิกถุงเข้าไป ตอนนี้งูชอบกัดถุงนะต้องระวังเพราะว่ามันเป็นสัญชาตญาณของเขา อ่ะโอเคเอาใส่เข้าไป คือตรงนี้นะที่เป็นสีแบบนี้ก็จะเป็นเรื่องของความแปรผันของสีครับ มันจะเป็นเรื่องของ
อ่ะนี่เข้าไปอ่านนี่เข้าไป
ฤดูกาลด้วย เพราะบางครั้งเนี่ย
ค่อยๆลูดเข้าไปเออดัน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 
งูจงอางในแต่ละฤดูก็จะสีแตกต่างกัน มันไม่ใช่แตกต่างเรื่องสีนะครับ แต่จะเป็นแตกต่างเรื่องความเข้มของสี นะครับ ฤดูที่มีความชื้นสูงนะครับ ฝนตกบ่อยๆนะครับ มีความมืดครึ้มเนี่ย
ปล่อยได้ไหมอ่ะ
งูจงอางสีจะเข้มขึ้น
ปล่อยได้
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่มันแล้งจัดๆแล้งยาวนานสีจะอ่อนลง และในช่วงนี้เนี่ยงูจงอางก็จะสีอ่อนแทบทุกตัวนะครับ เหมือนจงอางทองที่เราเห็น เราก็ไม่รู้ว่าจงอางทองที่เราเห็นเนี่ยพอเข้าฤดูฝนเนี่ยมันจะกลายเป็นสี น้ำตาลอ่อนๆหรือเปล่านะ ตรงนี้ก็ปล่อยไปแล้วทำอะไรไม่ได้ <laughs> โอเคครับเรียบร้อยนะอันพี่
อ่ะปล่อยมือเลยปล่อย
ครับพี่ปล่อย
ปล่อยนะ
มือได้เลย
ปล่อยเลยครับ
โอเค
เขย่าเขย่า